ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งหมดตรง
ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจตรี บุญวัฒน์เกิดกร่ำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดทุกนาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้งแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปวงข้าพระพุทธเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชนชาวไทย ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงงานเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม สมควรแก่การสรรเสริญยิ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะขอประพฤติปฏิบัติตน ให้สมกับเป็นข้าราชการตำรวจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานพระราชปณิธานดูแลประชาชนให้มีความสงบสุขร่มเย็นและเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความเคารพและความอาลัยอย่างสุดหัวใจ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งเพื่อถวายอาลัยเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีค่ะ
อืม อืม ทุกไปนั้นของมันประมาณนี้ ที่ใช้สี
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ในลำดับต่อไป นะคะจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ
ถวายความเคารพ ทั้งหมดตรง
พุทโธพุทโธ เออ เออถ้าต่อไปไม่ไม่จะดู ตั้งใจหน้าจอ
ข